การผลิตและพัฒนากำลังคนผ่านระบบการอาชีวศึกษา ซึ่งมุ่งผลิตกำลังคนที่มีความชำนาญเฉพาะทาง เพื่อให้ไปประกอบวิชาชีพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศ ถือได้ว่าเป็นนกลไกสำคัญในการผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศไทยมาโดยตลอด แต่จากผลวิจัยเรื่องคุณภาพผู้สำเร็จการศึกษาและการขาดแคลนแรงงานที่มีคุณภาพของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ พบประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นอาทิ ค่านิยมการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาของเด็กสายอาชีวศึกษาทำให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงานคุณภาพที่เชี่ยวชาญในงานปฏิบัติการส่งผลให้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมไม่ได้บุคลากรที่พร้อมทำงาน ทั้งที่ผลวิจัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่าแรงงานชายที่จบการศึกษาระดับอาชีวศึกษามีอัตราการจ้างงานที่สูงกว่าผู้เรียนจบระดับมหาวิทยาลัย ประกอบกับภาวะการเพิ่มจำนวนของนักศึกษามหาวิทยาลัยสร้างให้เกิดช่องว่างในคุณภาพการศึกษาในแต่ละสถาบันจึงทำให้เกิดปัญหาว่างงานทั้งที่เรียนจบปริญญาตรีแต่ไม่ตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการและตลาดแรงงาน ขณะนักศึกษาสายอาชีวศึกษาร่วมร้อยละ เจ็ดสิบ เรียนสายพาณิชย์ซึ่งสวนทางกับตลาดแรงงานที่ต้องการอาชีวศึกษาสายช่าง การมีส่วนร่วมสร้างคนหรือแรงงานไทยให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการเพื่อพัฒนาองค์กรให้ก้าวทันต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจึงควรเกิดขึ้นอย่างจริงจัง เพื่อเตรียมคนของเราให้พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไทยไปสู่โอกาสทางการค้าเศรษฐกิจโลก บริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนในฐานะสถานประกอบการเอกชนดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับอัญมณีที่มีคุณภาพเป็นหนึ่งในต้นแบบสถานประกอบการที่มีแนวทางจัดการศึกษาในระบบทวิภาคีหรือประโยชน์สามขาที่ร้อยเรียงคนที่ทำงานร่วมกันตั้งแต่สถานประกอบการวิทยาลัยและผู้เรียนเป็นที่ตั้งด้วยตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืน
ไอ้เรื่องการศึกษาเนี่ยแพนด้าเราพยายามทำตัวของเราให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพราะเรารู้อยู่ตลอดเวลาว่าการที่เราอยู่กับของมีค่าเนี่ยความผิดพลาดต้องไม่มีการแข่งขันสูงมากคุณภาพต้องดีราคาต้องสู้เขาได้เพราะมันอยู่กับของแพงไง ของมีค่าไงคือเด็กผิดพลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นการรู้เนี่ยความเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ในแต่ละปี บริษัทได้จัดสรรงบประมาณและทรัพยากรส่วนใหญ่เพื่อสนับสนุนการศึกษา โดยร่วมกับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ที่ดำเนินการเครื่องเงิน ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมกรุงเทพ จัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคี เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพ แก่กลุ่มเด็กด้อยโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับปวชและปวส สาขาเครื่องประดับอัญมณี
ตอนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่าพอเราได้มาทำงานจริงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนไปด้วยอย่างเงี้ย มันทำให้เราชอบขึ้นนะคะ มันก็คือมีผลดีต่อตัวเราด้วยค่ะ ไม่ต้องรบกวนทั้งบ้านเงี้ยค่ะ เพราะว่าครอบครัวเราก็แบบฐานะไม่ค่อยดีอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกมาทางสายนี้ค่ะ
ผมความรู้สึกว่าดีครับเพราะว่าหนึ่งคือเราสามารถที่จะมาช่วยมาเรียนตัวเองด้วยส่งเสริมตัวเองเรียนด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็เรามีเงินเก็บด้วยสำหรับคนที่เก็บเป็นนะครับเราสามารถมีเงินเก็บเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนถึงทางพ่อแม่เรื่องของทุนการศึกษาครับ
ในส่วนของการเรียนการสอนนั้นจะแบ่งเป็นหมวดวิชาสามัญคือ วิชาพื้นฐานทั่วไปที่กำหนดอยู่ในหลักสูตรของกรมอาชีวศึกษา และหมวดวิชาชีพที่เน้นด้านอัญมณี โดยอาจารย์ที่เข้ามาสอนให้กับน้องๆ ล้วนเป็นบุคลากรในบริษัทที่ได้ผ่านการอบรมมาช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้
การจัดหลักสูตรเนี่ยเราก็ได้ร่วมกับกลุ่มอาชีวศึกษาแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงหรือศิลปหัตถกรรมกรุงเทพก็ได้เข้ามาร่วมในการจัดหลักสูตรกับเรา ดังนั้นหลักสูตรที่เราจัดเนี่ยก็เน้นทางด้านช่างเครื่องประดับโดยตรง เพื่อตอบสนองความต้องการของของของสถานประกอบการเราเอง
ไม่เพียงแต่เนื้อหาวิชาตามหลักสูตรที่น้องๆได้รับแล้ว การได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านการฝึกงาน จะช่วยหล่อหลอมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการทำชิ้นงานเครื่องประดับจริง ด้วยการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในโรงงาน สิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้ชีวิตจริง เป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการทำงาน และการสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่แข็งแกร่ง
ถ้าให้เด็กฝึกในโลหะซึ่งไม่มีค่าฝึกเสร็จแล้วเนี่ยคำถามว่าชิ้นงานที่ฝึกเสร็จเนี่ยทำอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปข้างนอกเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็คือรื้อทิ้งทำใหม่ ผมว่ามันไม่เกิดแรงบันดาลใจกับพนักงานสำหรับเราทุกวันนี้ที่เราฝึกสำเร็จของพนักงานเราฝึกสำเร็จนี่ก็คือว่าเราฝึกบนของจริงนะ เราเอาเพชรพลอยเงินทองของจริงแน่นอนบนความกว้างของแพนด้าเรามีระดับของสินค้าตั้งแต่ต่ำขึ้นสูงเนี่ยเราก็เอาเด็กที่ ฝึกใหม่ๆฝึกในในสินค้าที่เกรดล่างหน่อย แต่สินค้าทุกชิ้นเนี่ย ปลายทางก็คือการจำหน่ายได้แล้วแล้วเราทำให้เด็กเนี่ยรู้ด้วยว่าของที่เขาทำไปแล้วเนี่ย จำหน่ายได้ดียังไงคือเด็กจะรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยทำแล้วขายได้ทำแล้วจำหน่ายอุ้ยลูกค้าชื่นชอบอะไรข่าวสารจากลูกค้าจะมาตลอดเวลาสำหรับเด็กๆทุกคนจะจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวเองไปแล้วเป็นไงผมว่ามันเป็นเกิดทำให้เกิดพลังนะ
และเมื่อน้องๆเรียนจบหลักสูตรทางบริษัทก็จะบรรจุให้เป็นพนักงานเข้าทำงาน นับได้ว่าเป็นบุคลากรที่มีความพร้อมทั้งทักษะและความรู้ความสามารถใช้ศักยภาพของตนได้อย่างเต็มภาคภูมิ
การเรียนทวิภาคีเนี่ยมันได้มาซึ่งผมว่าสามขานะนโยบายสามขาก็คือว่าแน่นอนเด็กเด็กเป็นแน่ เด็กเป็นจริงรู้จริงแน่ๆคำว่าเป็นจริงนี่หมายความว่าบินได้ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เพราะว่าสถานประกอบการก็ต้องก็ต้องฝึกให้ต้องต้องต้องสอนต้องฝึกให้ให้เก่งอยู่แล้วสถาบันก็ได้สถาบันก็คือมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อนำเด็กผู้ยากไร้หรือผู้เด็กผู้ด้อยโอกาสเนี่ยประสบความสำเร็จสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ตัวบริษัทเองบริษัทเองก็ได้สามารถได้พนักงานที่มีคุณภาพที่มีศักยภาพตรงสายเข้ามาเพื่อเป็นกำลังของตัวเองในการแข่งขันอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญงั้นสรุปแล้วทุกฝ่ายก็ได้
ในช่วงทศวรรษแห่งการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงอยู่ทุกขณะ บริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนนับเป็นตัวอย่างของภาคเอกชนที่เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการวางแผนผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพและการสร้างเยาวชนที่สามารถค้นพบศักยภาพทักษะและความถนัดเพื่อการพัฒนาตนเองไปสู่ชีวิตและอาชีพที่เลือกและสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ รวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถด้านกำลังคนและองค์กรเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้พัฒนาสู่ความยั่งยืนต่อไป การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยการจัดการศึกษาทั้งรูปแบบและระดับการศึกษาต่างๆจำเป็นจะต้องดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาด้านการเมืองสังคมและเศรษฐกิจ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยอีกด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยขยายโอกาสการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพิ่มมากขึ้นแต่คุณภาพบุคลากรที่จบกลับสวนทางเมื่อนักศึกษาจำนวนหนึ่งในสามไม่มีการคัดกรองเมื่อจบจึงทำให้เกิดช่องว่างระหว่างค่าตอบแทนที่แตกต่างกันถึงห้าเท่าโดยเฉพาะนักเรียนที่เลือกสายอาชีวศึกษามีจำนวนน้อยและยังไม่ได้รับการส่งเสริมให้เต็มศักยภาพตามความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งๆที่ตลาดแรงงานโดยเฉพาะสายอาชีพหรือสายอาชีวะยังมีความต้องการแรงงานสูงขึ้น นอกจากนี้สถานประกอบการเมื่อรับเจ้าหน้าที่ใหม่ก็ต้องฝึกอบรมบุคลากรเพื่อเรียนรู้สู่ชีวิตจริงในการทำงาน การผลิตแรงงานของสถาบันการศึกษาจึงไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
คือถดถอยไปคงไม่ไม่ใช่ปัญหาหลักปัญหาหลักคืออาจจะมีไม่พอแล้วก็ที่ถดถอยเนี่ยมันไม่ใช่แบบจบอาชีวะแล้วออกมาทำไงคือเขาเรียนต่อใช่ไหมเรียนต่อก็เข้าไปเป็นในระบบ อุดมศึกษาแบบ traditional ใช่ไหมครับทางวิทยาลัยอาชีวะเองเนี่ยเขาก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยต่อดังอย่างพวกราชมงคลอย่างเงี้ยนะครับพอเป็นมหาวิทยาลัยต่อเนี่ยพวกที่จบอาชีวะเนี่ยโอกาสที่จะฝึกฝนทางด้านใช้มือใช้อะไรเป็นช่างเชื่อมช่างกลึงอะไรเนี่ยความชำนาญเขาก็จะขาดไปเพราะเขาต้องไปเรียนวิชาอื่นอะไรต่างๆเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้มาก
สิ่งที่ผมชอบในโปรเจกต์นี้เป็นคอนเซปต์ของการพัฒนาระดับช่าง เพราะว่าในประเทศไทย ก็คนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทก็จะมีหลายๆแสนทุกปี ต้องการช่างที่มีฝีมือที่มีทักษะ แล้วก็ so project สิ่งที่ผมชอบในโปรเจกต์นี้เป็นการช่วย ในการพัฒนาทักษะทักษะของช่างไม่ใช่ทักษะทั่วๆไปของปริญญาตรีหรือปริญญาโท
ความขาดแคลนบุคลากรในระดับช่างเทคนิคที่มีความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมปิโตรเคมีซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงที่ยังใหม่ต่อประเทศไทยจึงนำมาสู่แนวคิดในการเปลี่ยนเครื่องใหม่เพื่อเรียนรู้วิธีการเรียนรู้กับปรับแต่งเครื่องเดิม เพื่อยกระดับศักยภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานโดยการปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนให้มีภาคปฏิบัติจริงมากขึ้นและหนึ่งในการสนับสนุนสถาบันการศึกษาในสองโครงการคือโครงการพัฒนาช่างเทคนิควิศวกรรมเคมีหรือ วี เชฟ ดำเนินการที่วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธจังหวัดระยองและโครงการต้นแบบการผลิตช่างเทคนิคเพื่ออุตสาหกรรม เอส ซี จี Model School ดำเนินการที่วิทยาลัยเทคนิคระยอง
จบจากวิทยาลัยอาชีวะมาโดยตรงแล้วมาเข้ามาทำงานพวกนี้จะจะมีประสบการณ์ที่ดีนะครับแต่พวกที่เรียนต่อไปเนี่ยแล้วก็มาเนี่ยมันจะขาดจะต้องกลับมาฝึกกันอีกนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องปรับ
โครงการ วี เชฟ หรือโครงการพัฒนาช่างเทคนิควิศวกรรมเคมีก็เป็นในแนวคิดในการเปลี่ยนเครื่องใหม่เน้นการเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนด้วยการนำแนวคิดการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ด้วยปัญญามาใช้ด้วยการเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้เพื่อให้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองซึ่งอาศัยความร่วมมือซึ่งเกิดจากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มูลนิธิศึกษาพัฒน์ และสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เป็นตัวอย่างโครงการหนึ่งที่มุ่งพัฒนาการศึกษาระดับอาชีวศึกษา ให้สนองตอบต่อการพัฒนาแรงงานในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่มีจำนวนมากขึ้น และยังสามารถเป็นต้นแบบของการพัฒนาการศึกษาของแรงงานได้ด้านอื่นต่อไป อันจะช่วยเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันเชิงเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย ลักษณะเด่นของโครงการนี้มี สาม ด้านคือ การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนที่สามารถปรับใช้ได้จริงในสถานประกอบการ การพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะครูผู้สอนให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการทำหน้าที่ผู้นำกระบวนการ การพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Constructionism เพื่อฝึกให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีคุณธรรม และมีนิสัยรักการเรียนรู้ใฝ่รู้ตลอดชีวิต
ก็สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ การคิดนะครับ เพราะว่า เมื่อผมได้เรียนที่นี่แล้วก็มีความคิดในเชิงที่แบบ มองอะไรก็เป็นเหตุผลไปหมดเลย
คนขี้อายเป็นคนตื่นเต้นเป็นคนเวลามีคนมามองหน้าอะไรหลายๆคนจะเป็นคนตื่นเต้นมาก แต่ผมเมื่อผมได้ฝึกอบรมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไมโครโปรกิจกรรม meditation แล้วก็ Lego Logo เนี่ยทำให้ผมเป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออก เพราะในกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะมีการ show and share ก็เหมือนเป็นการ present ตัวเอง เมื่อเรามาพูดบ่อยๆกับผู้ที่มีพูดบ่อยๆกับคนเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มให้เราเนี่ยชินไปเองฮะก็ทำให้ผมเปลี่ยนตัวเองได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้ แล้วก็วิธีการคิดเป็นลำดับขั้นตอนต่างๆครับ
นวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่นำมาใช้ปรับปรุงการเรียนการสอนในวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร การบริหารงานในสถาบันการศึกษาอย่างมาก ซึ่งจะพบว่าผู้บริหารและผู้สอนจะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างมาก จำเป็นต้องอาศัยภาวะความเป็นผู้นำของผู้บริหารการศึกษา เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในสถาบันการศึกษา
คือเราต้องเปิดใจ รับฟัง ข้อเสนอแนะ แล้วก็ยินดีแก้ไขทุกเรื่อง เราอย่าไปติดกรอบในเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์ นะฮะมากเกินไป
ส่วนโครงการผลิตต้นแบบช่างเทคนิคหรือ เอส ซี จี Model School ที่วิทยาลัยเทคนิคระยองนำมาใช้นั้น เข้าข่ายโครงการปรับแต่งเครื่องเดิม โดยปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนให้มีภาคปฏิบัติจริงมากขึ้น ด้วยการพัฒนาคนต้นน้ำ ปรับหลักสูตรให้มีการฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการมากขึ้น พัฒนาการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาแห่งนี้คือเปิดรับนักศึกษาระดับปวส ไปทำกิจกรรมเรียนรู้และฝึกงานในสถานประกอบการ หรือเปิดโรงงานเป็นโรงเรียน
มันเป็นการเปิดโอกาสให้เรารู้ว่าโรงงานเขาต้องการนักศึกษาแบบไหน แล้วเขาก็สามารถที่จะร่วมมือกับเราในการที่จะฝึกนักศึกษาให้ตรงตามความต้องการของเขาเอง แล้วเราก็มีส่วนด้วยช่วยเสริมนะช่วยเสริมทำให้ อย่างเช่น ครูอาจารย์ก็มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าตอนนี้เนี่ยโรงงานเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มากมาย ซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปเรียนรู้ครับ
เราพานักศึกษาเราเนี่ยเข้าไปศึกษาดูงานด้วย ได้ไปเข้าไปชมในแผนการผลิตจริง ๆ ได้ไปดูเวิร์กช็อปที่ทำงานทำงานจริง ๆ ก็ผลักดันให้ให้เขาเนี่ยได้ทำงาน แล้วส่วนตัวครูเนี่ยผมว่าพัฒนาเยอะ เพราะว่าอย่างเราเรียนหนังสือมาเนี่ยเราก็เรียนตามเอกสารหรือเราจบมหาวิทยาลัยมา เราก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของจริงนะครับซึ่งเป็นชุดจำลองเป็นชุดเล็กๆ simulation เราก็จะมองภาพพจน์ออก แล้วเรามีความมั่นใจในการสอนในการจัดกิจกรรมเรียนรู้ทำให้เด็กเราเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่เราได้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับบริษัทก็ก็ก็จะได้นักศึกษาที่แบบตรงตามความต้องการ
น้องๆที่จะเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่จบปวสแม้กระทั่งจบปริญญาตรีเนี่ยไม่มีที่ไหนเนี่ยที่จะสอนตรงกับโรงงานในปิโตรเคมีได้ทั้งหมดก็สอนได้ทั่วๆไปโดยเฉพาะทักษะช่างต่างๆโอเคนั่นคือพื้นฐานในโรงงานปิโตรเคมีแต่ท้ายสุดงานทุกงานเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้อาจจะเรียนรู้จากพี่เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กที่เราต้องการจากสถานศึกษาที่จบมาคือมีทักษะในการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็เรียนรู้กันเป็นกลุ่ม อย่างเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็สามารถที่จะมีความคิดที่ แตกต่างจากคนอื่นได้แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของทีมที่แตกต่างได้อย่างใจเป็นสุข
การศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จะไม่ใช่หน้าที่ของสถาบันการศึกษาหรือผู้ประกอบการธุรกิจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยลำพังอีกต่อไป การจัดการศึกษาร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและสถาบันการศึกษาเช่นที่วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธและวิทยาลัยเทคนิคระยองเป็นตัวอย่างหนึ่งแสดงให้เห็นว่าทำได้ โดยสิ่งที่สามารถเป็นต้นแบบได้คือแนวคิดและรูปแบบการบริหารจัดการซึ่งอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดียวกันทั้งหมด แต่หากจะมีการศึกษาความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและบริการของแต่ละประเภทกิจการและสร้างหลักสูตรที่สนองตอบต่อความต้องการแรงงานเฉพาะประเภทขึ้นสิ่งที่สำคัญคือหลักสูตรและการเรียนการสอนจะต้องช่วยเตรียมพื้นฐานให้ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถเรียนรู้ทักษะและเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยตนเองได้เป็นผู้ที่มีความสามารถและฉันทะในการเรียนรู้ตลอดชีวิต